ทีนี้อีกบริษัทหนึ่งกันบ้างครับที่ถูก ดี เอส ไอ ตรวจสอบเช่นเดียวกันก็คือซินเคอร์หยวนก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะครับ
ครับ
ทางซินเคอร์หยวนเนี่ยจะแถลงชี้แจงเรื่องกรณีเหล็กไม่ได้มาตรฐานอะไรต่างๆนานา
อืม
ปรากฏขอเลื่อน
อ่า
เพราะว่าอยากจะฟังทางกระทรวงอุตสาหกรรมชี้แจงก่อนก็เลยเลื่อนมาจนมาเป็นหลังสงกรานต์ก็คือวันนี้ครับเจ้าตัวก็นะครับมีการแถลงข่าวก็ยืนยันนะครับว่าเหล็กเส้นที่ตรวจแล้วไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเจ้าตัวก็ยืนยันว่าทางบริษัทไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ก็นะยืนยันว่าทุกอย่างทำตามกฎหมายแล้วก็มาชี้แจงนะครับทั้งการจ่ายเงินภาษีตลอดการดำเนินการของบริษัทเนี่ยก็ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ไปไล่ฟังกันดูนะครับบริษัทซินเคอร์หยวนสตีลจำกัดหรือ Sky ครับ เอส เค วาย จัดงานแถลงข่าวกรณีเหล็กเส้นไม่ได้มาตรฐานมีนายปิยพงษ์คงมะลวนนายสุรศักดิ์วีรกุลและก็นายปัทมกรพินโยชัยพลกุลทนายความครับ ก่อนจะแถลงข่าวทางทีมนายก็ได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และบอกว่าที่เพิ่งจะออกมาชี้แจงเพราะหลังเกิดเหตุการณ์บริษัทได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากจากการชี้นำของสังคมว่าสาเหตุที่ตึกถล่มมาจากเหล็กเส้นที่ไม่ได้มาตรฐานซึ่งการที่บริษัทจะมาโต้ตอบทันทีมองว่าไม่เป็นประโยชน์เหมือนแก้ตัวรายวัน เห็นว่าสาเหตุที่ทำให้ตึกถล่มน่าจะมาจากส่วนอื่นมากกว่า
อืม
อย่างเช่นแบบก่อสร้างวิศวกรคุมงานหรือว่าการลดสเปคมากกว่าจะเป็นคุณภาพของเหล็กเส้นซึ่งเป็นองค์ประกอบส่วนน้อยสอดคล้องกับความเห็นนักวิชาการและวิศวกรโครงสร้างที่เริ่มออกมาให้ข้อมูลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา การชี้แจงวันนี้ทนายความให้ข้อมูลพุ่งเป้าไปที่การถูกกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งปิดโรงงานเมื่อธันวาคม หกเจ็ด ที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุแก๊สระเบิด จนเป็นที่มาให้ตรวจมาตรฐานของเหล็กเส้น โดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสบอ ซึ่งครั้งแรกผลตรวจคุณภาพปรากฏว่าเหล็กเส้นขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรและเหล็กเส้น สามสิบสอง มิลลิเมตรค่าโบรอนไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานและความสูงของบั้งต่ำเกินไปมีผลต่อการยึดเกาะของคอนกรีตต่อมาโรงงานขอใช้สิทธิอุทธรณ์ในการตรวจครั้งที่สองแต่ผลการตรวจก็ยังไม่ผ่านมาตรฐานเหมือนเดิมบริษัทจึงขอให้ตรวจครั้งที่สามแต่ครั้งนี้จะขอให้ส่งตัวอย่างเหล็กไปที่สถาบันยานยนต์แทนสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทย โดยให้เหตุผลว่าเครื่องมือวัดค่าโบรอนของสถาบันยานยนต์มีขีดค่าความสามารถในการตรวจหาค่าโบรอนมากกว่าที่สถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทย แต่การที่กระทรวงอุตสาหกรรมไม่ยอมเปิดช่องให้มีการตรวจครั้งที่สามทำให้บริษัทไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
เราก็ได้ทำหนังสือเนี่ยร้องขอไปยัง สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับว่า ขอความกรุณาให้ ดำเนินการส่งส่งเหล็กตัวอย่างดังกล่าวเนี่ยไปตรวจสอบยังสถาบันยานยนต์นะครับซึ่ง มีอุปกรณ์ที่ครอบคลุมถึงเกณฑ์มาตรฐานดังกล่าวนะครับแต่ก็ได้รับการปฏิเสธ นะครับอ้างว่าจะไม่มีการตรวจซ้ำเป็นครั้งที่สามเพราะผิดหลักเกณฑ์ที่ที่วางกำหนดไว้
บางช่วงครับนักข่าวเนี่ย นะถามคำถามว่าเอ๊ะเนื้อหาที่ทนายแถลงเนี่ยเหมือนเน้นไปที่การตรวจโรงงานเมื่อธันวาหกเจ็ด
อืม
ที่โดนคำสั่งปิด หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรณีสมอ.นำเหล็กเส้นหลายชนิดจากตึกสตง.ไปตรวจคุณภาพเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกแปด จนทำให้เกิดการถกเถียงในวงแถลงข่าว ผู้สื่อข่าวให้เหตุผลว่าประชาชนเขาอยากจะรู้ว่าคุณภาพเหล็กเส้นที่ถูกนำไปสร้างตึกสตง.มากกว่าเหตุผลที่บริษัทโดนปิด
อืมคนละ
เมื่อธันวาหกเจ็ด
คนละเรื่องกันนะ
เขาอยากรู้เรื่องคุณภาพเหล็กเส้น
อ่า ครับ
จากนั้นนักข่าวก็จี้ถามครับว่าสรุปแล้วทนายความที่มาแถลงวันนี้ท่านเป็นทนายความของบริษัท หรือเป็นทนายความที่บริษัทว่าจ้างมา สุดท้ายทนายความที่มาแถลงข่าวก็ยอมรับ ว่าไม่ใช่ทนายบริษัทนะแต่ถูกว่าจ้างให้มาชี้แจงเฉพาะเรื่องถูกบริษัท ถูกสั่งปิด โรงงานเมื่อเดือนธันวาหกเจ็ดเท่านั้น เพราะบริษัทไม่สามารถต่อสู้กับหน่วยงานราชการได้ด้วยตัวเองแล้ว และไม่ทราบรายละเอียดการตรวจสอบเหล็กเส้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกแปด ไปดูจังหวะถกเถียงนี้กันครับ
ตรงที่มีการตรวจเหล็กวันที่สามสิบหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเราอ่ะสื่อมวลชนรวมทั้งชาวบ้านเนี่ยอยากจะรู้ข้อเท็จจริงในส่วนนี้แต่ที่ทางทีมทนายกำลังแถลงเนี่ยมันแถลงคนละส่วน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจมันเลยจะคลาดเคลื่อนกัน
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวพูดคนละภาษาทนาย
ครับผมครับครับคืออย่างนี้ครับ
สิ่งที่พวกผมอยากรู้คืออยากรู้ผลวันที่สามสิบหนึ่ง
คือผลวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยต้องขออนุญาตเรียนเลยผมไม่ทราบจริงๆเพราะผมไม่ได้อยู่ในกระบวนการ
บอกว่ามาในนามซิงเกิลหวน เออซิงเกิลหยวนเนี่ย มันก็เลยกลายมาเป็นคุยคนละเรื่องอ่ะ
ผมมาในนามซินเคอหยวนก็คือผมแถลงในส่วนที่เหล็กที่ตรวจยึดไปจากโรงงานนะครับส่วนไอ้เหล็กที่มันไปอยู่ณตึกสตงเนี่ยจะให้ทางทีมผมไปรับทราบตรงนั้นผลได้เนี่ยโอ้โหมันนอกเหนือการการ ที่ผมจะตอบได้อะต้องขอความกรุณาครับ
สรุปว่าทั้งสามท่านนี้คือเป็นทีมทนายที่ทางซินเคอหยวนน่ะเอ่อให้มาแถลงวันนี้ใช่ไหมแต่ว่าพวกพวกท่านไม่ได้ไม่ได้อยู่ในบริษัทของซินเคอหยวนไม่ได้เป็นทีมกฎหมายของซินซินเคอหยวนในบริษัทใช่ไหมคะ
ส่วน ในส่วนที่จะมาในวันนี้นะครับเรามาชี้แจงที่เน้นว่าผลิตภัณฑ์เหล็กของเราเนี่ยได้มาตรฐานมอก มาชี้แจงว่ามาตรฐานมอกเนี่ยในการวัดค่ามาตรฐานนะครับมันต้องวัดจากเหล็กเนี่ยก่อนการใช้งาน
มันคนละคำถามอะครับ
ครับก่อนการ
พี่
เขาถาม
ใช้งาน
พี่ช่วยตอบคำถามก่อนเพราะว่าพวกเราจะได้เขียนถูกอะค่ะว่าของพี่เนี่ยเป็นทีมทนายที่ทางบริษัทซินเคอหยวนให้มาหรือว่าเป็นทีมทนายของบริษัท ของบริษัทอะค่ะ
ใช่ไม่ใช่แค่นี้เลย
เอาครับเป็นทีมทนายที่ทางบริษัทให้มานะครับโดยซินเคอหยวนหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเขาพยายามยืนด้วยตนเอง โต้ตอบราชการโดยการส่งหนังสือชี้แจงต่างๆเขาทำได้ตัวเองทั้งหมดจนกระทั่งเขาไม่ไหวแล้ว เลยให้ทางทีมทนายความเนี่ยเข้ามาดำเนินการตรงนี้นะครับ
คือพอเกิดเรื่องก็เลยว่าจ้างทนายทีมนี้ให้มาชี้แจงนะครับส่วนกรณีเหล็กเส้นที่ถูกเก็บจากตึกสตงที่ถล่มนำไปตรวจสอบคุณภาพแล้วปรากฏว่ามีเหล็ก
เออ
ของบริษัทเนี่ยตกค่ามาตรฐานทนายความเขาให้ความเห็นว่ามันเป็นเหล็กที่ผ่านการก่อสร้างแล้ว
อืม
ถูกแรงกดทับมาแล้วก็คือถล่มลงมาแล้วฮะ
อืม
ค่ามันก็อาจจะไม่ไม่ตรงกันกับตอนผลิตใหม่ๆไม่สามารถสะท้อนคุณภาพที่แท้จริงได้
อืม
ย้ำว่าการนำผลทดสอบดังกล่าวมาชี้นำสังคมเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องฟังทนายอีกท่อนหนึ่ง
แล้ววันนี้คือเท่ากับว่าที่เราแถลงทั้งหมดอ่ะไม่เกี่ยวเราไม่ได้พูดถึงเหล็กที่อยู่ในกองของสตงที่ว่าเอาไปตรวจสอบเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้ววันนั้นน่ะมันมีตรวจทั้งหมดอ่ะสามยี่ห้อแต่สองยี่ห้อก็คือผ่านของของไอสถาบันเหล็กอ่ะแต่ว่ามีแค่ของซินเคอร์หยวนอันเดียวที่ยี่ห้อเดียวที่ไม่ผ่านนะคะตรงเนี้ยวันนี้เราได้มาเขาได้ทางซินเคอร์หยวนได้ชี้แจงเรื่องนี้มาหรือเปล่าคะ
คือไอ้เหล็กที่จะบอกว่ามีของเจ้าอื่นอะไรอยู่ในที่เกิดเหตุอะไรเหล่านี้นะฮะเราไม่ได้ไปร่วมในการตรวจเก็บด้วย นะครับเพราะนั้นก็คงไม่ได้ไป
แต่มันมียี่ห้อที่มันสามารถบอกได้ว่ามันเป็นยี่ห้อของใครอะค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมขออนุญาตไอ้การจะนำเหล็กที่มันผ่านการใช้งานแล้วนะครับแล้วไม่รู้ว่าเขาเอาเหล็กนั้นน่ะไปใช้ในตั้งก่อสร้างตั้งแต่เมื่อปีใด นะครับ
แต่สองยี่ห้อนั้นเขาเขาก็ผ่านนะคะ
และ มันก็ไม่ใช่เหตุผลจะบอกว่าเหล็กมันตกมาตรฐานนะครับ นะครับผม
นี่ฮะนักข่าวพยายามจี้พยายามบี้ ไอ้ยี่ห้ออื่นเขาไม่เป็นนะแต่ทนายความก็บอกว่าแต่เหตุผลตรงนี้ก็มาชี้ว่าเหล็กของซินเคอร์หยวนตกมาตรฐานไม่ได้ทีนี้ถามหลายประเด็นเลยฮะประเด็นเนี้ยก็คือที่มีใบกำกับภาษีปลอม เจ็ดพัน ใบ ที่ก่อนหน้านี้สรรพากรก็ออกมาบอกแล้วนะครับตรงนี้ทนายความยอมรับว่ามีกรณีพิพาทจริงยื่นฟ้องต่อศาลไปแล้วปัจจุบันคดีความอยู่ในการพิจารณาของศาลขอไม่ให้ข้อมูล
อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องฝุ่นแดงฮะ ที่ถูกอายัดจากที่โรงงานจังหวัดระยอง ทนายความชี้แจงว่าเป็นฝุ่นดำซึ่งมีสังกะสีปนเปื้อนสูงเกิดจากกระบวนการผลิตตามปกติและจัดเก็บตามข้อกำหนดประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมการเคลื่อนย้ายต้องได้รับอนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมยืนยันว่าดำเนินการแจ้งขออนุญาตแล้วทุกครั้งที่มีการเก็บและเคลื่อนย้ายส่วนปริมาณฝุ่นแดงฝุ่นดำที่มีปริมาณเกือบ ห้าหมื่น ตัน ทั้งทั้งที่ ก่อนหน้านี้คุณชี้แจงจากทางภาครัฐว่ามีแค่ประมาณสัก สองพัน
อื
สองพัน กว่า แต่เอาจริงๆมา สี่หมื่น กว่ามากกว่า ยี่สิบ เท่าเนี่ยก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมครับว่าเป็นความคลาดเคลื่อนในการใส่ข้อมูลในระบบออนไลน์ ชี้แจงกับอุตสาหกรรมจังหวัดระยองไปแล้วไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังข้อมูลแต่ต้องการให้เวลาหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน อีกทั้งเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถูก ดี เอส ไอ ยึดไปในวันตรวจค้นบริษัทตั้งแต่กลางเดือนเมษายนครับ หลังจากนี้กรณีที่ถูกระงับ บี โอ ไอ ชั่วคราวบริษัทเตรียมจะยื่นอุทธรณ์ขอความเป็นธรรมเพราะขาดสิทธิประโยชน์อีกทั้งไม่สามารถตอบแทนผู้บริหารบริษัทว่าจะลงทุนต่อในประเทศไทยหรือไม่หลังจากรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ลงนามยกเลิกการให้ใช้เตาหลอมเหล็กแบบ ไอ เอฟ แล้ว ทีนี้ครับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ฮะโพสต์ข้อความใน Facebook โอ้โหถามยาวเหยียดเลยครับ ถ้าตึกถล่มเพราะสาเหตุอื่นมันก็ไม่ได้แปลว่าเหล็กคุณได้มาตรฐานนี่เหมือนย้อนกลับ
อืม
เคยได้ บี โอ ไอ เคยได้มอกก็ใช่แต่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขก็เลยโดนถอนจนปิดโรงงาน ผลิต นะครับของ โรงงานตกมาตรฐานตรวจไปสองครั้งก็ตกสถาบันเหล็กไม่มีความสามารถในการตรวจเหล็กย้อนแย้งกับข้อเท็จจริงคือตอนตรวจผ่านกลับรับได้
อืม
แต่พอตรวจไม่ผ่านไปโทษคนตรวจอีกที บอกว่าผมไม่เคยแบ่งแยกชาติใดใครทำผิดกฎหมายดำเนินคดีหมดเท่าที่ฟังแล้วสังคมไม่ได้อะไรจากคำตอบของคุณ เหล็กตกมาตรฐานคุณกระจายไปไหนบ้าง ฝุ่นกากอุตสาหกรรมอันตรายที่มีอยู่เลี่ยงไม่ตอบกระบวนการควบคุมมาตรฐานก็ไม่ตอบถ้างั้นผมว่าเตรียมไปให้คำตอบกับ ดี เอส ไอ เถอะมีอีกหลายคดีที่ต้องตอบให้ได้
เออซัดกลับเพราะเหมือนกับซินเคอหยวนก็พยายามจะบอกว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะเหล็กหรือเปล่าแต่รัฐมนตรีก็บอกแต่ไม่ได้แปลว่าคุณได้มาตรฐานนะ
โอ้โห ครับ เออ ครับ
อ่ะ